การประเมินสภาวะและพฤติกรรมสุขภาพด้วยตนเอง ถ้าเราจะพูดถึงการประเมิน ในลักษณะนี้เบื้องต้นนั้น เราก็จะพูดในเรื่องของกลุ่มพฤติกรรมที่มีผลต่อปัญหา สาธารณสุข จะเห็นได้ว่าปัญหาสาธารณสุขนั้นมีมาก เราจะแบ่งออกเป็นหกลักษณะ คือประการที่หนึ่งนั้นจะพูดในเรื่องของ พฤติกรรมการบริโภคอาหาร การบริโภคยาสูบ สุรา และยาเสพติด ส่วนที่สองเราจะพูดถึงพฤติกรรมการออกกำลังกาย และก็ส่วนที่สามเราจะพูดถึงพฤติกรรมทางเพศ ส่วนที่สี่จะพูดถึงพฤติกรรม ความปลอดภัย ส่วนที่ห้าจะพูดถึงพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต และสุดท้าย เราจะพูดในเรื่องของพฤติกรรมการอนุรักษ์ และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ในเบื้องต้น เราจะพูดในเรื่องของการประเมินสภาวะและพฤติกรรมสุขภาพด้วยตนเอง ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยถ้าพูดในเรื่องของความหมายจะหมายถึงความรู้ ความเข้าใจความเชื่อ และการดำรงรักษาไว้ซึ่งภาวะสุขภาพ กล่าวคือการฟื้นฟูและการส่งเสริมสุขภาพหรือทำให้ภาวะ สุขภาพดีขึ้น เป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติ เป็นปกติในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นนอน นะการทำความสะอาดร่างกาย การออกกำลังกาย การผ่อนคลายความเครียดและก็การพักผ่อน หรือการนอน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถวัดได้ ระบุได้ และทดสอบได้ทั้ง ถูกสุขลักษณะ และไม่ถูกสุขลักษณะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับค่านิยมความเชื่อความรู้ความเข้าใจความต้องการและแรงจูงใจ ฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมสุขภาพ ที่เราทราบและเราจะต้องประเมินเนี่ย ต้องทำอยู่เป็นประจำเป็นประจำจึงจะรู้ว่ามีลักษณะเป็นเช่นไร เราจะเห็นยังไงพฤติกรรมการบริโภค ท่านทั้งหลาย การบริโภคเนี่ยถ้าหากว่าเราจะสังเกตการบริโภคอาหารของเรา เราจะเริ่มที่ อันดับแรกเนี่ยควรจะวิเคราะห์ นะ ควรจะวิเคราะห์ในส่วนของ การ บริโภคอาหาร การบริโภคอาหารนั้นเราต้องพูดถึงพฤติกรรม นะอันดับแรกเนี่ย ก่อนที่จะบริโภคเราต้องมีการวิเคราะห์ นะพฤติกรรมของตนเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เองก็ดีหรือว่าเป็นญาติโยมเองก็ดี ต้องมีความรู้ความเข้าใจในการเลือกอาหาร นะต้องมีค่านิยมและก็มีวัฒนธรรม ในการบริโภคอาหาร โดยส่วนมากเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าหรือว่าเป็นญาติโยม จะได้รับอิทธิพลจากสื่อนะสื่อโฆษณาเนี่ยมีผลกระทบ ต่อสุขภาพนะ บางทีนี่ ถ้าหากว่าเราไม่เลือกไม่วิเคราะห์ การบริโภคอาหารพฤติกรรมของตนเองว่าเราชอบหรือไม่ชอบหรือว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ มันก็จะเกิดเป็นโทษ กับการ บริโภคของเราเกิดกับ ร่างกายของเรา ภาวะการกินอาหาร หรือว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารมันก่อให้เกิดสาเหตุ ที่ทำให้เกิดโรคหัวใจก็ดี โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานโรคอาหารเป็นพิษเป็นต้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรท่านทั้งหลายเกิดจากการไม่วิเคราะห์สาเหตุของพฤติกรรมการกินของตนเอง นะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมการบริโภคนะสิ่งต่างๆสิ่งเสพติดก็เหมือนกันเช่นว่ายาสูบสุราและสารเสพติดเนี่ย แนวโน้มนะโดยเฉพาะวัยรุ่นนะ ในสังคมไทยของเราเนี่ย มีพฤติกรรมการบริโภคนะไม่ว่าจะเป็นยาสูบสุรา นะยาเสพติดเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้อง นะให้การ แนะนำ เพื่อที่จะให้คนทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยได้ลดละและก็เลิกในสิ่งที่จะก่อให้เกิดโรคเช่นว่าเราบริโภคยาสูบสุราหรือ เสพติดต่างๆเนี่ย มันจะก่อให้เกิดโรคอะไรเช่นว่าเกิดโรคมะเร็งตามมา โรคมะเร็งแล้วก็จะเกิดเป็นโรคถุงลมโป่งพอง นะแล้วก็ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ นำมาซึ่งปัญหาอาชญากรรมต่างๆนี่เกิดจากอะไรเกิดพฤติกรรมการบริโภคทั้งอาหารก็ดีหรือว่าสุราเมรัยก็ดี ฉะนั้นเนี่ยนี่ควรระวัง นอกจากนั้นต้องมีอะไรต้องมี เมื่อ บริโภคอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย ต้องมีการออกกำลังกาย ออกกำลังกายสภาวะในสังคมปัจจุบันนี้ เรารู้กันว่าเป็นสภาวะสังคมที่ เร่งรีบโดยเฉพาะใน เมืองในสังคมใหญ่ๆ ปัจจุบันทำให้ขาดการออกกำลังกาย นะหรือการออกกำลังกายอย่างไม่เหมาะสมหรือว่าไม่สม่ำเสมอโดยเฉพาะในกลุ่มวัยทำงาน นะผลกระทบต่อสุขภาพก่อให้เกิดโรคหัวใจและก็หลอดเลือด และมีขนาดสัดส่วนของร่างกายที่ไม่เหมาะสม ไม่เฉพาะแต่วัยทำงานหรือว่า ฆราวาสเท่านั้นในหมู่ของพระสงฆ์เองก็เหมือนกัน ก็เกิดปัญหาในลักษณะเช่นนี้ นะต้องมีการออกกำลังกายเหมือนกันเช่นว่ากวาดวิหารลานเจดีย์ เพื่อที่จะให้เหมาะสม นะ กับการที่ สมณะสารูปในการ ออกกำลังกาย การศึกษาเราจะเห็นได้ว่ามีการศึกษามีงานวิจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะว่าผู้ที่ออกกำลังกายน้อยมีอัตราการเกิดโรค และก็เสียชีวิตนะด้วยโรคหัวใจและก็หลอดเลือดสูงกว่ากลุ่มที่มีการออกกำลังกาย ฉะนั้นเนี่ย เราต้องนะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายพฤติกรรมการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญ กับ การดำรงชีวิตอยู่ของคนเราในยุคปัจจุบัน และก็ประการต่อมาสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กันกับพฤติกรรมทางเพศ เราอาจไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ว่าแนวโน้มการมี เพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นนี่มีการขยายตัวกัน มากขึ้น และก็มีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงานปัญหาโสเภณี ส่งผลทำให้ปัญหาเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และโรคเอดส์ขยายออกไปฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ก็ดีหรือพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีเมื่อมีการอบรมเนี่ยก็ต้องให้คำแนะนำ นะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรอะไรเป็นสิ่งที่ยังไม่เหมาะสม ต้องคือให้ความรู้ที่แท้จริงนะในการป้องกันโรค ในให้ความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม ศีลธรรมประเพณีวัฒนธรรม ค่านิยมคนไทยแต่เก่าก่อนเป็นลักษณะอย่างไรหรืออ่าถ้าเป็นอ่านักวิชาการหรือว่าอ่าผู้มี นะอำนาจก็อาจจะให้ความรู้ ในเรื่องของการป้องกันนะ หรือว่าหามาตรการเกี่ยวกับการสิ่งที่ไม่ถูกต้องในลักษณะเช่นนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็จะ ลดปัญหาของการ เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และโรคเอดส์ได้นะโดยอาศัยคุณธรรมจริยธรรมเข้ามา มีส่วนในการช่วยเหลือสังคม และนอกจากนั้น ความปลอดภัย พฤติกรรม ด้านของความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเรากล่าวถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาแล้ว ในยุคปัจจุบันนี้นะ ทั้งในภาค เกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม นะและก็ภาคบริการ แนวโน้มมีการประกอบวิชาชีพในภาคอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น ประชากร วัยแรงงานเหล่านี้มีโอกาสที่จะรับสภาพ แวดล้อมต่างๆทั้งทางกายภาพและก็ทางชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสง สีหรือว่าความร้อน นำมาซึ่งสารเคมีต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น ในสังคม อาจจะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัย นะก่อความไม่ปลอดภัยทั้งทางร่างกาย นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความปลอดภัยที่เราเห็นทุกวันนี้ มันเกิดจากความประมาทเช่นว่าบนท้องถนนเนี่ย วัยรุ่นก็ดีเด็กแว้นก็ดี นะแข่งมอเตอร์ไซค์กันหรือว่า ขับรถเร็วเพราะอะไรเพราะ ขาดสติ ไม่รู้คุณค่าของชีวิตฉะนั้นเนี่ยเราต้อง ช่วยกัน ให้ความรู้ช่วยกันอบรมช่วยกันบอกช่วยกันกล่าวช่วยกันสอนลูกหลานของเรา นะเพื่อที่จะได้ให้เขานั้น ได้มีชีวิตและก็เป็นกำลังสำคัญของสังคมไทย เราต้องวิเคราะห์พฤติกรรมของเด็กทั้งหลายเหล่านั้นว่ามีสาเหตุและปัจจัย อะไรบ้างนะวันนี้เบื้องต้นแน่นอนเราเมื่อเราวิเคราะห์แล้วเราจะรู้ว่าเออเขาขาดความรู้ นะ ขาดความรู้แล้วเราต้องพูดถึงว่าเมื่อทำสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะก่อให้เกิดอะไรเกิดขึ้น นะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องให้ความรู้นะก็ให้ความสำคัญกับเยาวชนเพื่อที่จะให้มีชีวิตที่ปลอดภัยโดยอาศัยสติ นะเป็นสิ่งสำคัญ พฤติกรรมต่อมาคือพฤติกรรมด้านสุขภาพจิต พฤติกรรมด้านสุขภาพจิตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในในโลกยุคโลกาภิวัตน์ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะในโลกยุคโลกาภิวัตน์นั้นเป็นโลกแห่งการแข่งขัน นะ เป็น โลกแห่งการแข่งขันและก็มีการแข่งขันสูง คนเรา นะเมื่ออยู่ในสังคมต้องเผชิญหน้า กับหลายๆสถานการณ์หลายๆปัญหาเช่นว่าเราออกจากบ้านเนี่ยแน่นอนสิ่งแรกต้องเจอคือปัญหาการจราจร ความแออัดของจราจร และก็มันทำให้เกิดความเครียด เมื่อเกิดความเครียดมันก็จะไม่ให้ผ่อนคลาย นะความไม่ผ่อนคลายนั่นแหละที่มันเป็นสาเหตุของความเครียดเกิดจากปัญหาจราจร นะส่งผลต่ออะไรต่อจิตใจของเรา เมื่อส่งผลต่อจิตใจการทำงานหรือว่าการจะทำกิจกรรมสิ่งหนึ่งสิ่งใดในแต่ละวัน ก็ไม่ราบรื่นเพราะมันมีปัญหามาตั้งแต่แต่เช้าตั้งแต่เริ่มต้น ฉะนั้นเนี่ยจากการวิเคราะห์พฤติกรรม มีสาเหตุจากสภาพความเปลี่ยนแปลงของ อ่า ลักษณะต่างๆมันมาเกิดจากตั้งแต่สถาบันเริ่มต้นคือสถาบันครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันเล็กๆเล็กแต่เป็นสถาบันใหญ่ นะในความยิ่งใหญ่ ในความเล็ก ฉะนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มจากการปลูกฝังความรักความมีเมตตา ให้กับเด็กให้กับคนในครอบครัวก่อน รู้ว่าเอออันนี้มันเกิดขึ้นมันก็ต้องดับไปนะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะอันนี้มันเกิดจากการแข่งขันกันนะเพราะอะไรเพราะว่าสังคมเกิดขึ้นมาแล้วอยู่ในสังคมก็ต้องมีลักษณะการแข่งขัน ผลกระทบ ต่อสุขภาพจิตมันย่อมเกิดขึ้นนะก่อให้เกิดโรคจิตโรคประสาทหรือว่าการฆ่าตัวตายเพราะอะไรเพราะเกิดจากปัญหาความเครียดต่างๆฉะนั้น ด้านสุขภาพจิตเราต้องเน้นสำคัญมีเวลาว่างเราก็ควรจะไปทำสมาธิไปนั่งสมาธิ นะไปนั่งในที่สงบสงบ ใต้ร่มไม้นะทำจิตทำใจ อะไรที่ ร้อนมันก็จะเย็นลงไปได้และอะไรที่ มันหนักมันก็จะเบาลงได้ถ้าหากว่าเรารู้จัก ทำจิตทำใจของเรานั้นให้เกิดความร่มเย็นได้ และประการต่อมาประการสุดท้าย พฤติกรรมการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ในแนวโน้มนะแนวโน้มในปัญหาสิ่งแวดล้อมมีมากขึ้น ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบไม่ว่าจะเกิดปัญหา มลพิษจากอากาศเสีย นะ เกิดจากน้ำเสียนะเกิดจากสารพิษต่างๆหรือว่าเกิดจากภาคเกษตรกรรมเช่นจากสาร ศัตรูพืชนะแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเช่น สารจากโลหะหนักและจาก ภาคบริการเช่นสารจาก ควันรถขนส่ง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ นะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า มันเกิดขึ้นเพราะ คนในสังคมนั้น ขาดจิตสำนึก ขาดจิตสำนึกแล้วก็ไม่ตระหนักถึงพิษ ที่จะเกิดขึ้น กับสังคมและก็คนที่อยู่ในสังคม ฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะที่เป็น ประชาชนคนหนึ่ง นะในฐานะที่เป็น ผู้ใหญ่ในสังคม ต้องตระหนักรู้ ถึงภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นต้อง ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ตั้งแต่เด็ก ถึงวัยกลางคนและก็วัยท้าย ไม่ใช่ว่าจะปลูกฝังแต่เด็กอย่างเดียวแต่ทุกๆวัย ควรจะได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ไม่ใช่ว่าปลูกเฉพาะวัยเด็กอย่างเดียวหรือวัยกลางคนอย่างเดียวแต่ทุกวัย เป็นผู้มีส่วนแห่งการที่จะได้รับ ปุ๋ย คือ เรื่องของความตระหนักรู้จิตสำนึกต่อสังคมฉะนั้นเนี่ยเราท่านทั้งหลาย จากที่พูดมา ทั้งหมดนะ เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า พฤติกรรมสุขภาพเบื้องต้นของเราเนี่ย เป็นอย่างไร เราควรคำนึงถึงพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ ทั้งหมดนี่คือหกกลุ่มพฤติกรรมที่ที่ได้กล่าวมาคือหนึ่งละ พฤติกรรมการบริโภคอาหารการบริโภคยาสูบสุราและสารเสพติด พฤติกรรมการออกกำลังกายพฤติกรรมทางเพศพฤติกรรมความปลอดภัย พฤติกรรมเกี่ยวกับสุขภาพจิต และพฤติกรรมการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมถ้าเราตระหนักรู้ ทั้งหกพฤติกรรมนี้ ให้มีอยู่ในจิตในใจของเราอยู่ตลอดเวลา ป้องกัน เมื่อป้องกันแล้ว ก็ต้องหาวิธีการที่จะพัฒนาพฤติกรรมของเราให้ดียิ่งขึ้น อันไหนที่ไม่ดีเราก็แก้ไขเสีย อันไหนที่ดีอยู่แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพราะเราอยู่ในสังคมต้องช่วยกัน ต้องอาศัยคนในหลายภาคส่วนช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นพระเณรเถรชีลูกเด็กเล็กแดง หรือว่าภาคประชาสังคมภาครัฐเองก็ตาม ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ว่า เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราอย่างไร หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในสังคมอย่างไร แต่แท้ที่สุดแล้ว ต้องเริ่มจากตัวเราเอง เปลี่ยนพฤติกรรมของเราเอง จึงจะทำให้เรานั้นอยู่ในสังคมและเป็นสุข คนอื่น ก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปได้ สำคัญที่สุด คือต้องมีสติ สัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะตลอดเวลาแล้ว พฤติกรรมทั้งหลายทั้งปวง หรือว่ามาตรการต่างๆที่สังคมเขาวางไว้ ก็จะ สามารถปฏิบัติได้ และเกิดความสุขใจไม่อึดอัดใจ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้ ขออนุโมทนา